ข้อคิดธรรมะดีๆจากหนังสือฉลอง100ปีชาตการพระพรหมมังคลาจารย์ปัญญานันทภิกขุวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ปีพุทธศักราช 2554 เสนอตอน ชีวิตไม่สูญเปล่า ชีวิตไม่สูญเปล่า ทุกครั้งที่เราเดินอยู่บนแผ่นดิน จงเดินให้เป็นประโยชน์ ทุกครั้งที่เรานั่ง ต้องนั่งเพื่อให้เกิดประโยชน์ ทุกครั้งที่เราทำอะไร ควรทำอะไรอันเป็นประโยชน์ เป็นคุณเป็นค่าแก่ชีวิต แก่การงานของพวกเราทั้งหลาย ให้เราคอยสำนึกคิดอยู่ในรูปนี้ตลอดเวลา ชีวิตก็จะมีคุณมีค่าสมความปรารถนา อันนี้เป็นเรื่องที่ควรคิดไว้ ถ้าเราอยู่เฉยๆโดยไม่ได้ทำอะไรมันก็สูญเปล่า ชีวิตร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยให้มันสึกหลอโดยไม่ได้มีอะไรเป็นผลขึ้นมา เราก็จะกลายเป็นคนที่เรียกว่า อยู่เปล่าแก่เปล่าแล้วก็ตายเปล่าไปเท่านั้นเอง